สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อหานายชัยพลเพิ่มเติม คดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั้น และเมื่อเช้านี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่นายชัยพลได้เปิดใจหลังจากที่โดนคดีมีปัญหาภายในกลุ่มยูทูบเบอร์ โดยมีปัญหาเข้ามาเยอะมาก นายชัยพลก็เลยเปิดใจ กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่ห้อมล้อมในตัวนายชัยพล และมีการถ่ายคลิปกัน โดยนายชัยพล เรียกยูทูบเบอร์มาถ่ายคลิปและรับฟังถึงปัญหา เพื่อที่จะให้ FC ของนายชัยพลนั้นได้เข้าใจ โดยนายชัยพลได้บอกว่า มันมีเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นมา มันก็เลยเป็นปัญหา และก็ได้เรียกทุกคนมาถามว่าที่มาอยู่ตรงนี้นั้นต้องการมาเพื่อที่จะสร้างปัญหา หรือมาทำอย่างอื่น แต่สิ่งที่ยูทูบเบอร์บางช่องได้ร่วมกันทำ ถามว่ามันสมควรที่จะทำหรือไม่ ถ้ามีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ควรที่จะออกมายอมรับ รับผิดต้องออกมาขอโทษ เจ้าของเรื่องเขาก็จะได้ให้อภัย และป้ายที่ติดอยู่หน้าบ้านยังมีข้อความที่อนุโลมอยู่แต่ถ้าหากมีคำว่าเด็ดขาดทุกคนจะไม่ได้ถ่ายผมเลย ถ้ามันเข้าข่ายข้อกฎหมาย กฎหมายหลักทุกคนจะไม่ได้ถ่ายผมเลย FC จะได้เข้าใจ คนติดตามมากน้อยแค่ไหนในช่องพวกคุณมันไม่เกี่ยวถ้าช่องคุณไม่มีคนรู้จ้างเขาก็ไม่เข้าไปดู พิมพ์ไม่ถูกเขาก็ไม่เข้าไปดู เขาเรียกว่า search หาดูทาง Google ถ้าพิมพ์ช่องไม่ถูกอยากจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่ผ่านมานั้น ซึ่งผมต้องมีสติมากขึ้นทำไมผมถึงเลือกยูทูบเบอร์ที่ผมไว้ใจ ที่ผมสามารถที่จะคุยได้ คุยเข้าใจ สื่อความหมายได้ง่าย คนน้อยมันก็เข้าใจได้ง่าย แต่มัน ไม่ได้ไปโดยลำพัง ทำไมถึงไม่บอกทุกคนไป อะไรที่มันจำเป็นที่จะบอกทุกคนหมด ก็ให้ไปหมด พอไปเยอะเป็นยังไงก็คือเกิดปัญหาไหม แล้ววันที่ 25 ยังจำกันได้ไหม ที่อัยการซึ่งดูแล้วมันวุ่นวายไปหมด ไม่ใช่ไม่รู้ รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเลือกที่จะไม่พูดผมไว้ใจทุกคนแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะให้เกิดแต่มันก็เกิด มันก็เลยเป็นปัญหา ก็เลยได้มีการเรียกมาถามทุกคนว่าที่มาอยู่ตรงนี้ต้องการที่จะมาสร้างปัญหา หรือมาทำอย่างอื่น หรือจะมาเอาความลับ ความลับนั้นไม่มีครับบอกเลยความลับไม่มีถ้ามาคุยกับผมมาคุยได้เปิดเผยหมด อยากจะถามอะไรก็ถามได้ผมตอบได้หมดตอบตรงไม่มีอะไรที่จะปิดบังใครแม้แต่เจ้าหน้าที่ผมก็พูดความจริงหมด แต่สิ่งที่ยูทูบเบอร์บางช่องได้ร่วมกันทำมันสมควรที่จะทำหรือไม่มีความรับผิดชอบตัวตนเองคือออกมายอมรับ รับผิด ผิดแล้วต้องออกมาขอโทษ เจ้าของเรื่องเขาก็จะให้อภัยเขาจะได้ให้คำแนะนำเขาจะรู้สึกยังไง เมื่อเจอเรื่องแบบนั้น ไม่ใช่มีเพียงแค่เก็บเงียบกูใหญ่กูเก่งกูไม่สนใจใคร กูจะแฉ แล้วจะแฉเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรที่จะแฉ ถ้าคิดว่าตลอดที่ผ่านมาพวกคุณนั้นมาอยู่กับผม ไม่คิดหรือว่าผมก็เก็บข้อมูลของพวกคุณเหมือนกัน แต่ละคนไปไหน มีกิจการอะไร มีธุรกิจอะไร ผมก็คงจะรู้หมด รู้หมดแต่ผมไม่พูด ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น ทางด้านของฝั่งโซเชียลก็ได้หยิบเอาประเด็นนี้ออกมาพูดกัน โดยได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า เครียดอารมณ์เสียใส่ยูทูบเบอร์แต่เช้า ออกอาการน่าเครียด เรียกยูทูบเบอร์ให้มาเข้าแถวถามเรียงตัวมาทำไม มีจุดประสงค์อะไร ใครมีคลิปลับคลิปรอแฉไหม ยูทูบเบอร์กลุ่มนี้ผมว่า โดยแท้จริง ไร้ศักดิ์ศรีบางคนทำตัวเหมือนหมาเฝ้าถนนตกค่ำก็ไลฟ์สดให้ดูถนน ดูหน้าบ้านผู้ต้องหาไม่มีคอนเทนต์ให้อะไรเลยปัญญาอ่อนมาก รู้แหละพวกยูทูบเบอร์พวกนี้ต้องหาตังค์เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ไม่มีอาชีพอื่นให้ทำกันแล้วหรอ หรือถ้าทำมันก็มีคอนเทนต์อื่นเยอะแยะที่จะให้ทำ มันน่าจะภูมิใจตรงไหน ถ้าเป็นยูทูบเบอร์แล้วต้องมาเป็นขี้ข้า โดนผู้ต้องหาพูดจาสับโขกบางคนเป็นได้แค่ยูทูบเบอร์เกรดสี่ รู้ไหมพวกคุณมีส่วนทำให้เกิดปัญหาในสังคมในบ้านกกอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แกดูโจ้ถุงดำเป็นตัวอย่างทำไมถึงโดนแฉ เชื่อว่าไม่นาน ถุงปุ๋ยอย่างแกก็ต้องโดนเขาแฉ จริงค่ะมันไม่มีอาชีพอื่นทำมาหากินแล้วหรอคนกลุ่มนี้ถึงยอมเอาศักดิ์ศรีมาแลกให้เขาโขกสับจิกด่าใช้เยี่ยงกับทาสเพื่อเงินตัวเดียวแท้ๆจนลืมคิดถูกผิด ต้องพึ่งตัวเงินตัวทอง หากินก็ต้องทนหน่อย เป็นคนดีมากสินะถึงกลัวจะมีคลิปลับคลิปแฉ เหลืออดเหลือทนรีบออกมาจากตรงนั้นแล้วแฉให้เกลี้ยงเลยนะ จะเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นให้ถูกจากอยู่ฝ่ายผู้ต้องหาแค่เพียงกลับมาอยู่ฝ่ายผู้สูญเสียเพื่อความถูกต้องที่แท้จริง ระแวงยูทูบเบอร์แหละดูออกสุ่มถามเหมือนเหวี่ยงแห โดนข้อหาเจตนาฆ่าถึงกับเก็บทรงไม่อยู่เลยค่ะ เห็นแล้วน่าสมเพชเหมือนพวกหมาขี้เรื้อนที่กำลังอดอาหาร พอเห็นอะไรหน่อยพากันวิ่งกู่เข้ามาหาสาระก็ไม่มี น่าสงสารยูทูบเบอร์ต้องเก็บความรู้สึกไว้ เดินมาในเส้นทางนี้แล้วและอวยกันมาตั้งแต่แรกสู้ๆนะเหล่ายูทูบเบอร์ เพื่อรายได้ในช่อง YouTube ยอมก้มหัวให้คนที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นผู้ต้องหาคดีเด็กตายเป็นจำเลย ในคดีป่าไม้ มีทั้งหัวงอกงอกคนพวกนี้มันไม่มีอะไรในสมองและจิตสำนึกนอกจากอยากได้เงินจากช่อง YouTube ที่รู้ๆไอ้พวกยูทูบเบอร์ก็โดนพวกกูด่าทุกวัน มาเฝ้าดูผู้ต้องหาว่าจะทำอะไรเร็วๆอีกบ้างจะบันทึกไว้ให้หมด รหัสผม007 ดีให้มันระบายอารมณ์เยอะๆหลังติดคุกคงมีคนแฉเยอะ